ฟาร์มควายไอ้คอกควาย
คอกควาย
ก็ต้องหว่านด้วยเหมือนกันโดโลไมต์เนี่ย
ใช่ครับผมใช่
เพราะอะไรฮะ
คือหนึ่งโรคมือเท้าปากในช่วงหน้าฝนจะตามมาเราต้องกันไว้ก่อน
แสดงว่าพื้นที่การเลี้ยงสัตว์ทั้งหมด
ครับ
ของคุณครูนัทต้องหว่านด้วยพวกโดโลไมต์ pH 11 พาหินภูเขาไฟ
ครับพวกปูนขาวนี่แหละ
พวก แบบนี้นะครับผลิตภัณฑ์ทางของ
ครับ
TPI เนี่ยก็หว่านทั้งหมดเลย
ได้ครับได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมใช่
หรือให้ตรงกับ สัตว์โดยตรงนะก็คือนาทูชิกเลย
นาทูชิกเลยเนาะอ๋อ
นะครับคุณผู้ชมก็คือหว่าน โรงเรือนเหมือนกัน
ครับผม
นะครับคุณผู้ชมคือน้ำเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะ
โอ้สำคัญมากครับผม
เพราะว่าเราก็ใช้น้ำเนี่ยในการเลี้ยงสัตว์อย่างวัวควายกบ
ครับ
ปู
ใช่ครับผม
อันเนี้ยก็ต้องปรับสภาพน้ำอยู่ตลอดเวลาอยู่อย่างสม่ำเสมอ
ใช่ครับผม
นะครับนะฮะและในน้ำเองก็มี ปลาด้วย
มีปลาด้วยมีกุ้งหอยขมพวกปลาซิว
มีหอยขม ครับผม
ครับผม